นูบทีวีนะ ไม่ได้ลงคลิปมานานแสนนานเนื่องจาก ผมเลิกเล่น Roblox ไปชั่วขณะหนึ่งนะครับ แต่พอ map นี้มานะ เพื่อนผมชวนเล่นแล้วผมก็ได้เริ่มเล่นแล้วก็ติดมันมากมากเลยนะ เนี่ยตอนนี้ผมใช้กินควยอยู่นะครับ ก็เป็น ควิงเกตที่ฟาร์มดี มากเลยนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนวิธีฟาร์มเงินและวิธีเล่นเกมนี้เบื้องต้นนะครับ หนึ่งนะถ้าคนเล่นใหม่ๆนะมึงก็ตีไอ้เฮียนันตายแล้วตีจนเวลเลื่อนนะ วิธีฟาร์มเงินนะก็คือรับ quest กับไอ้เฮียนี่เดินตรงมาทางนี้นะ ครับเดินตรงมาทางตอกซอกซอยนี้นะ แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้นะครับคุณก็จะเห็น มอนนะแล้วก็กด skill แล้วก็กดตีจนกว่ามันจะตายแล้วก็ดูดศพนะครับ แล้วก็รอมันเกิด แล้วก็ตีแล้วมันก็ตาย นะพอมันตายก็ดูดนะฮะ ต้องดูดนะครับถ้าไม่ดูดมันจะไม่เกิดนะครับ ดูนะผมลองไม่ดูดนะ ดูนะนะมันจะไม่เกิดให้เลยนะครับคุณเวลาฆ่าแล้วคุณต้องดูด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 เออดูดนั่นแหละ ต้องดูดด้วยนะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างแล้วนะอันนี้ฮะละเอียด อาวุธต่อไปที่ผมจะซื้อนะก็คือ ไอสะนะฮะเดี๋ยวน่าจะน่าจะได้ในวันนี้แหละ ได้ผมจะทำคลิปรีวิวให้ดูเลยนะครับ ไม่รอครับน้องๆ ไม่ดิเดี๋ยวผมจะ สอนแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปฟาร์มนะ ผมจะไปฟาร์มเพิ่มนะครับให้ได้ มาเอามาตัดต่อเออ สอนแค่นี้นะวิธีฟาร์มเงินส่วนวิธีฟาร์มเวลก็มึงเปิดเอาคลิกยืนตรงนั้นอ่ะ แต่มึงเปิดแบบดูดศพด้วยถ้ามึงไม่ดูดมึงก็ไม่ได้ครับ เนี่ยรับ quest เก้าตัว เออแล้วที่ผมฟาร์มเงินเร็วเพราะว่าผม มี game pass นะครับ ซึ่งกูมี game pass คูณสองเวลกับคูณสองเงิน เงินจากการทำ quest นะ กูเลยฟาร์มเร็ว แล้วถ้ามึงฟาร์มแล้วดูดศพด้วยมึงจะได้เวลเยอะกว่าเดิมนะครับน้องๆใครเป็นน้องมึงไอ้สัตว์ นะ กดดูดศพนะครับ แล้วก็กดตีไว้นะพอมันเกิดมันก็จะตายแล้วก็ดูดแค่นี้ นี่ พอมันตายเราก็ดูดครับ นะตีตาย เอ้ยมึงดูดให้กูดิวะ แล้วครับแค่ นี่มาต่อเมื่อกี้เลยโอ้คือผมก็ไปแบบโปรเงินมาเออเมื่อกี้ก็ตอนนั้นก็สี่ร้อยอะครับแล้วตอนนี้ก็ผมไปเสกเงินมา เออดูอะครับเงินกับเวลอะดู อาร์ ซี ยี่สิบเอ็ดล้านนะครับคือผมก็แบบไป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 โปรอะครับเออน้องๆก็อย่าบอก จี เอ็ม นะ เออนี่ครับดูว่าโอ้โหอาวุธผมก็ นี่ครับสีดำครับผมไปไปขอ จี เอ็ม ไม่ไม่ไม่ไปแฮกมาผมแฮกมา น้องๆอย่าบอกใครอะเออก็แฮกมาแล้วก็รีวิวนะรีวิวอย่างแรกเลยอาราตะครับ นี่ฮะเป็นโจ๊กเกอาราตะนะครับ เป็นไงหลวงเจ หลวงพ่อกูตัวใหญ่ขึ้นเลยไอ้สัส นี่นะเดินมาโอ้โหโคตรเท่ทำไมวิ่งเร็วอันนี้ผมยังไม่กดวิ่งนะเออ stat ผมก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวอัพก่อน อาตะไม่มีอะไรมากนะครับบวกวิ่งเร็วบวก damage บวก ป้องกันเหี้ยอะไรไร้สาระเยอะแยะมากมายนะเออไม่ต้องสนใจแม่งหรอก มาต่อไอสานะตีธรรมดาถือว่าเร็วมากเลยถือว่าเร็วกลางๆนะครับ นะฮะเร็วกลางๆนะเร็วกลางๆนะ ต่อไปนะ skill E skill E skill E skill skill E เป็นเป็นการ การพุ่งเออเป็นการพุ่งพุ่งไปครั้งหนึ่ง ส่วน skill skill R ก็พุ่งเหมือนกันนะครับ พุ่งเหมือนกันแต่พุ่งไปสองรอบนะครับ แล้วกด R เนี่ยพุ่งสองรอบมาสองรอบ ถ้าเป็น skill F นะครับเป็นการสร้างโล่รอบตัวไม่ใช่โล่หรอกเฮียถ้าใครตีมันจะมีเถาวัลย์พันปีขึ้นมานะครับ ก็ เท่จัดจัด เนี่ยวิธีเปิด stage สองนะผมไม่รู้ อาร์ ซี เฮ้ยเพื่อนเพื่อนผมตีอาริมานะฮะผมจะไปลาเขานะครับ ผมเด็กดีนะ แล้ววิธีการเปิด stage สองนะเห็นคำว่า special นี้ไหมกดเลยครับ กดแล้วก็เดินไปใกล้ๆครับ ในอาริมะเลือดเยอะไหมถ้าเลือดเยอะผมจะไม่ตีนะครับถ้า เออเลือดพอได้อยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเพื่อนผมมาก่อนนะครับ ผมผมไม่ฆ่านะครับเพราะว่า เผื่อเพื่อนผมมันไม่ได้นะ เดี๋ยวผมให้มันนะ เฮ้ยมึงกูรีบเอาดิวะไอ้สัส ผมสงสัยว่าน่าจะปรับใหม่นะครับ ถ้าฆ่าอาริมะจะได้แค่คนเดียวนะ เออ เป็นอะไรที่ไม่ ไม่ไม่ epic เลย เออ มารีวิว skill ต่อนะครับ วิธีเปิดโหมดสอง อาร์ ซี เท่าไหร่ไม่รู้เพราะกูดูไม่ได้ สัตว์โคตรโหดเลย เนี่ยเราเราต่อไปก็เป็นกดตรง special เนี่ย ตรง ตรงนี้เออ ตรงนี้อะ ตรงนี้ ไม่ใช่กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ไว้สำหรับกูนะครับ skill E เป็นการล็อกเป้านะครับ ดู ใครอยู่ในบริเวณมันจะมีเถาวัลย์มาใส่นะ เนี่ย ดูดูนะครับ ดูไว้ ดูไว้ให้มึงดูไว้ ไหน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  เดี๋ยวหาก่อนครับ เนี่ยดูตัวนั้นกับตัวนั้นนะ นะตัวนั้นอะตัวนั้นกับตัวนั้นอะ กด E เฮ้ยเหี้ยไม่โดนตัวเดียว เฮ้ยไม่เข้าใจเลยนั่นต้องยืนประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรอมอนเกิดก่อน What the fuck เอา เอาละครับมาต่อจากเมื่อกี้นะเฮียเมื่อกี้หลุดนะไอสัตว์เมื่อกี้เน็ตกูไม่ได้กากนะครับ ผู้ developer เขา shutdown เซิร์ฟมั้งถ้าผมอ่านไม่ผิด แล้วมารีวิวต่อนะครับโอ้โห special นะ skill E เป็นการ เสก ปลาหมึกหนึบหนับนะครับ ด้วยเดี๋ยวผมยืนประมาณตรงนี้นะ เออดูนะ มีสองตัวนะครับ ดูนะ อูมแล้วตรงนั้นก็โดนด้วยนะ ถ้าอยู่ตรงนี้จะฟาร์มได้สองตัวนะครับ ส่วน skill R เป็นอะไร เป็นการยิงเถาวัลย์ไปอย่างนี้นะ เนี่ยยิงไปข้างหน้าครับ นี่ ถือว่าไกลไหมถ้าถามว่าไกลไหมก็ถือว่าไกลนะสำหรับผม เนี่ยดูง่ายนะ เส้นดูสี ยิงไปครับ เห็นไหมก็ถึงตัวนั้นเลยนะ ก็ถือว่าไกลนะ skill F เป็นการสุ่มสุ่มไปนะ ครับมันจะสุ่มไปนะครับ โอ้โหเฮียโนรุ เนี่ย skill F เฮ้ยมึง skill F นั่นไงครับ skill F skill F ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะ ต่อไป เรามา เรามาเราเรามาเรามาลำวงไปดูกันชงไปดูทุย เออ เออก็ก็ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปแล้วครับบ๊ายบายคุย